ที่ขอบไปดูครับ
เครื่องอยู่
ถึง
แม่ว่าเราขึ้นหัว โอ้โห
หัวมันสองของตัวนี้ สองขอกมาตัวนี้
โอ้ยเถื่อนไปหาปลาเลย สั่งที่ ลงอ่ะ
สองขอก
ของนึงเส้น
หมดไปน้ำกันมาจ้ะ
มุนอยู่
โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เฮ็ดเลย
โอ้ยหลุด
ฮะ
หลุด
โอ้
โอ้
โอ้ยเกลียวเดียวว่ะ
เบ้อ
แต่ปล่อยแท้ นำมันเกิด โอ้เกลียวเดียว โอ้พี่ เดี๋ยวก็พี่เลย
ฮะ
พี่
เมียนบ่
เมียนเดี๋ยวนี่ โอ้งัดควายอยู่
ขนาดย่ำมาเลยน่ะ โอ้ย
เกิดนี่อยากลูกเดียว บ่เห็นหมดเลยบ่เห็นหมด
หาตีขอบไปดู คือเมตาย คือบ่น้ำโดนเลย
เอาที่เครื่องเว้ย
มันยังตัวหน่อยอยู่เนาะ มันยังตัวหน่อยอยู่เนาะ
หน่อยแล้วนี่หน่อย
แม่มันบางโล2 โลนะมันจะ
หน่อยแท้เราหนูเดียว
ดีบอยดีบอยดีบอย โอ้ย
รู้ดิ
ของแท้วันนี้บ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
โอ้ย
อยู่หรือ
โอ้ย
ของวะ
งั้นเมื่อยก่อนโอ้ โอ้ โอ้หักโอ้ขั้นหัก โคตรแม่งเลย บ่คุ้มหรอก
ขันชนะเลย
โอ้ยขั้นหักเลย ขั้นหักครับ กิบเปิดก็บ่มี โอ้บ่มีรถครับ
3 โล
น่าจะ3 โล
สี่มันไม่ใช่
นะครับ
3อยู่แล้ว
คอกแรกเฮ็ดหลุด โอ้ เก็บเปิดก็บ่มี
เมื่อตัว
เมื่อ
โอ้กินไหวไหวไอ้เจ้า สูงหน่อยวะ
ใส่นาจะได้เกือบ3 โลหรือ3 โลเนี่ยนะครับ โอ้
จุ่มพอดี
จุ่มพอดี ขั้นที่หักแกะโหลดให้อยู่ป่ายังอยู่ <laughs> สุดยอดครับผม